กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ลักษณะของหน่วยงาน กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เป็นหน่วยงานระดับกระทรวงของฝ่ายบริหาร อยู่ในสังกัดรัฐบาลไทย มีหน้าที่หลักในการกำหนดนโยบาย วางแผนบริหาร และพัฒนาการท่องเที่ยวกีฬา และนันทนาการของประเทศ ทำหน้าที่ประสานงานกับหน่วยงานอื่น ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์ของประเทศไทยให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ และเป็นศูนย์กลางกีฬาในภูมิภาค การก่อตั้ง กระทรวงจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม พ.ศ. 2545 ตามพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรม พ.ศ. 2545 โดยรายงานที่เกี่ยวข้องจากหน่วยงานต่างๆ เช่น กรมพละศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ มาอยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของกระทรวงนี้ วิสัยทัศน์ การท่องเที่ยวและกีฬาเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมให้เติบโตอย่างมีคุณภาพและยั่งยืน พันธกิจ จากแหล่งข้อมูลเชิงยุทธศาสตร์กระทรวงฉบับปี พ.ศ. 2560 ถึง 2564 ให้ประเด็นภารกิจดังนี้ พัฒนาสินค้าและบริการองค์กร ธุรกิจ และบุคคลที่เกี่ยวข้อง จัดทำนโยบายยุทธศาสตร์และมาตรการให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาประเทศ กำหนดแนวทางจัดสรรทรัพยากรให้เกิดประสิทธิภาพ และผลักดันนโยบายสู่การปฏิบัติ พัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน บุคลากร เทคโนโลยีสารสนเทศ และนวัตกรรม สร้างความร่วมมือบูรณาการกับหน่วยงานภาครัฐ เอกชน ภาคีที่เกี่ยวข้อง เป้าหมาย 1. การสร้างรายได้และเศรษฐกิจท่องเที่ยว ดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติไม่น้อยกว่า 39 ล้านคน สร้างรายได้จากการท่องเที่ยวประมาณ 3.4 ล้านล้านบาท 2. พัฒนาความสามารถแข่งขันของประเทศ ยกระดับมาตรฐานการบริการด้านการบิน โรงแรม ร้านอาหาร และระบบขนส่ง ปรับปรุงระบบวีซ่าและความปลอดภัยนักท่องเที่ยว สร้างภาพลักษณ์ประเทศไทยให้เป็นจุดหมายปลายทางท่องเที่ยวระดับโลก 3. การใช้ซอฟต์พาวเวอร์ผลักดันกีฬาและวัฒนธรรมไทยเป็นพลังอ่อน จัดเทศกาลงานอีเวนต์และกิจกรรมระดับนานาชาติ เพื่อสร้างอิทธิพลทางเศรษฐกิจสังคม 4. การจัดกีฬานานาชาติอย่างยั่งยืน จัดซีเกมส์ครั้งที่ 33 ปี 2568 และอาเซียนพาราเกมครั้งที่ 13 ใช้แนวคิด Green Games Sustainable Games มุ่งสู่การเป็น Carbon Neutral Net Zero 5. การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน พัฒนา Sustainable Tourism และ Net Zero Tourism ใช้การท่องเที่ยวเป็นเครื่องมือสร้างสมดุลระหว่างเศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม และคุณภาพชีวิตประชาชน หน่วยงานในสังกัด 1. สำนักงานรัฐมนตรี 2. สำนักงานปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา 3. กรมพละศึกษา 4. กรมการท่องเที่ยว 5. มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ 6. สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดในส่วนภูมิภาค 7. การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยรัฐวิสาหกิจ 8. การกีฬาแห่งประเทศไทยรัฐวิสาหกิจ 9. องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน องค์กรมหาชน สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่ เลขที่ 4 ถนนราชดำเนินนอก แขวงวัดโสมนัส เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร 10100 บุคลากรและงบประมาณล่าสุด มีบุคลากรจำนวน 6,665 คน พ.ศ. 2566 งบประมาณประจำปี พ.ศ. 2568 6,394,668,700 บาท Gap หรือ Pain Point Gap หรือ Pain Point ที่สำคัญและเป็นปัญหาหลักของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคือ ปัญหาด้านความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว ปัญหานี้เป็นประเด็นปัญหาหลักที่ได้รับความสนใจและถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงอยู่เสมอ เนื่องจากส่งผลกระทบโดยตรงต่อความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวที่มีต่อประเทศไทย ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจเดินทางมาท่องเที่ยว ปัญหาด้านความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวคือ pain point ที่ตรงกับภารกิจหลักของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยตรง และสะท้อนถึงช่องว่างในการทำงานที่ต้องเร่งแก้ไขดังนี้ 1. ความรับผิดชอบโดยตรงในการดูแลนักท่องเที่ยว ตามภารกิจของกระทรวงที่ต้องส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนั้น ความปลอดภัยถือเป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่สุด หากนักท่องเที่ยวรู้สึกไม่ปลอดภัยหรือไม่มั่นใจในมาตรการดูแล ก็จะส่งผลกระทบต่อภาพรวมของการท่องเที่ยวทั้งหมด ซึ่งเป็นสิ่งที่กระทรวงต้องรับผิดชอบและแก้ไขให้ได้ 2. การกำกับดูแลและบังคับใช้กฎหมาย ปัญหาเรื่องการเอาเปรียบนักท่องเที่ยวและทัวร์เถื่อน ชี้ให้เห็นถึงความหละหลวมในการกำกับดูแลผู้ประกอบการและไกด์ ซึ่งเป็นหน้าที่ของกรมการท่องเที่ยวโดยตรง การจะแก้ไขปัญหานี้ได้ กระทรวงต้องมีมาตรการที่เข้มงวดในการตรวจสอบ ควบคุม และลงโทษผู้กระทำผิดอย่างจริงจัง 3. การประสานงานระหว่างหน่วยงาน ปัญหาความไม่พร้อมของโครงสร้างพื้นฐานด้านความปลอดภัย เช่น การช่วยเหลือฉุกเฉินทางทะเล หรือการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ท่องเที่ยว เป็นปัญหาที่ต้องอาศัยการทำงานร่วมกันระหว่างหลายหน่วยงาน เช่น ตำรวจน้ำ ตำรวจท่องเที่ยว หน่วยงานกู้ภัยและท้องถิ่น 4. การฟื้นฟูและสร้างความเชื่อมั่น เมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ปลอดภัยขึ้น กระทรวงมีหน้าที่ในการสื่อสารสร้างความเข้าใจ และฟื้นฟูความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวให้กลับคืนมา ซึ่งเป็นงานที่ต้องทำงานอย่างต่อเนื่อง โดยใช้กลไกของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยในการประชาสัมพันธ์เชิงรุกและสร้างภาพลักษณ์เชิงบวก จะเห็นได้ว่าปัญหาเรื่องความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวในประเทศไทยไม่ได้จำกัดอยู่แค่เหตุการณ์อาชญากรรมที่ปรากฏเป็นข่าวเท่านั้น แต่เป็นปัญหาที่ซับซ้อนและครอบคลุมหลายมิติ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงช่องว่างในการบริหารจัดการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ 1. การเอาเปรียบและฉ้อโกงจากผู้ประกอบการ นักท่องเที่ยวจำนวนมากมักเผชิญกับการถูกเอาเปรียบจากผู้ประกอบการบางรายไม่ว่าจะเป็น ราคาที่สูงเกินจริง โดยเฉพาะในแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ การฉ้อโกง เช่น การหลอกขายแพ็กเกจทัวร์ที่ไม่ได้มาตรฐาน การให้ข้อมูลเท็จเกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยว หรือการชักจูงให้ผู้ซื้อซื้อสินค้าที่ไม่มีคุณภาพ ปัญหานี้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อความรู้สึกของนักท่องเที่ยว ทำให้เกิดความไม่มั่นใจ และอาจนำไปสู่การบอกต่อในทางลบ ซึ่งทำลายภาพลักษณ์การท่องเที่ยวโดยรวมของประเทศ 2. ความไม่พร้อมของโครงสร้างพื้นฐานด้านความปลอดภัย แม้ว่ากระทรวงจะมีนโยบายในการดูแลความปลอดภัย แต่ในทางปฏิบัติยังคงมีช่องโหว่ โดยเฉพาะในพื้นที่ท่องเที่ยวสำคัญ ความปลอดภัยทางทะเล อุบัติเหตุเรือล่ม หรือการขาดแคลนอุปกรณ์กู้ชีพที่ได้มาตรฐานในบางพื้นที่ ยังคงเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นซ้ำๆ ความปลอดภัยทางบก การเจรจาที่ไม่เป็นระเบียบ และการขาดการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดในบางจุด ทำให้เกิดความเสี่ยงต่อนักท่องเที่ยวที่เดินทางด้วยตนเอง การขาดระบบการแจ้งเตือนและการช่วยเหลือที่มีประสิทธิภาพ เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน การประสานงานระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังไม่เป็นระบบ ทำให้การช่วยเหลือเป็นไปอย่างล่าช้า ปัญหาทัวร์ผิดกฎหมาย ทัวร์เถื่อนหรือไกด์เถื่อนเป็นปัญหาที่แก้ยากและสร้างความเสียหายอย่างมากต่ออุตสาหกรรมท่องเที่ยว ปัญหาเหล่านี้รวมถึงการหลอกลวงให้บริการที่ไม่ได้มาตรฐาน ทัวร์เถื่อนมักไม่มีใบอนุญาต ไม่มีประกันภัย และให้บริการที่ไม่ปลอดภัย ซึ่งหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นต่อนักท่องเที่ยว จะไม่มีใครรับผิดชอบ การสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจ ทัวร์เถื่อนมักนำนักท่องเที่ยวไปใช้บริการร้านค้าหรือโรงแรมที่ไม่มีมาตรฐาน ไม่ได้เสียภาษีอย่างถูกต้อง ทำให้เม็ดเงินไม่ได้เข้าสู่ระบบเศรษฐกิจของประเทศอย่างเต็มที่ ผลกระทบของปัญหา ผลกระทบของปัญหา ปัญหาเหล่านี้ไม่เพียงแต่สร้างความเสียหายในระยะสั้น แต่ยังส่งผลกระทบต่อภาพรวมในระยะยาว ซึ่งเป็น pain point ที่กระทรวงการท่องเที่ยวต้องเร่งแก้ไขอย่างเร่งด่วน เช่น ลดความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยว ทำให้นักท่องเที่ยวบางกลุ่มตัดสินใจเลือกประเทศอื่นเป็นจุดหมายปลายทางแทน ทำลายภาพลักษณ์ของประเทศ ภาพลักษณ์ที่ดีที่สั่งสมมานานอาจถูกทำลายลงด้วยเหตุการณ์เพียงไม่กี่ครั้ง กระทบต่อรายได้จากการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นรายได้หลักของประเทศ และเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ นวัตกรรม Entry Thailand แรกเริ่มกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา พัฒนาระบบ Entry Thailand เพื่อเป็นเว็บในการให้ข้อมูลเกี่ยวกับมาตรการและขั้นตอนการเดินทางเข้าไทยในช่วงโควิด-19 และต่อมาเมื่อสามารถเปิดประเทศได้ Entry Thailand จึงถูกพัฒนามาเป็นแพลตฟอร์มกลางในการอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวแบบครบวงจร ระบบการให้บริการด้านการท่องเที่ยว ไทยอีวีซ่า บริการด้านวีซ่าแบบครบครัน ตำรวจท่องเที่ยวสำหรับติดต่อขอความช่วยเหลือตลอด 24 ชั่วโมง ไทยเฮลท์พาส ระบบคัดกรองนักเดินทางที่มาจากเขตที่เกิดโรค เพื่อเฝ้าระวังและควบคุม นาวมวยไทย บริการฝึกมวยไทยตั้งแต่ระดับต้น กลาง และขั้นสูง ซึ่งมีหลายราคาให้เลือก ทั้งนี้ผู้เรียนก็สามารถเลือกครูฝึกของตนได้อีกด้วย การขอคืนภาษีมูลค่าเพิ่มสำหรับนักท่องเที่ยว Safe Point บริการใหม่ล่าสุด เป็นแอปพลิเคชันพยากรณ์สถานการณ์อาชญากรรมในแต่ละพื้นที่ โดยประเมินความเสี่ยงจากการเกิดอาชญากรรมในเวลานั้นๆ ข้อมูลด้านการท่องเที่ยว องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ บริการรายงานข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับรถสาธารณะขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ ปฏิทินวัฒนธรรม แสดงวันสำคัญทางวัฒนธรรม และวันสำคัญต่างๆ โดยแบ่งตั้งแต่ภาคต่างๆ จนถึงจังหวัดต่างๆ ว่าในแต่ละเดือนมีวันไหนที่มีกิจกรรมบ้าง รวมถึงบอกเวลาสิ้นสุดของกิจกรรมด้วย Smart Museum แอปพลิเคชันเยี่ยมชมพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ซึ่งได้รับความร่วมมือจากกรมศิลปากร แนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรม Entry Thailand 1. Digital Transformation คือการเปลี่ยนจากฟอร์ม TM6 กระดาษ มาเป็นแบบฟอร์มออนไลน์
ที่กรอกผ่านเว็บของกรมตรวจคนเข้าเมือง
2. Citizen Centric Service ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง คือผู้เดินทางสามารถกรอกแบบฟอร์มได้ด้วยตนเอง และไม่ต้องเสียเวลาไปที่สนามบิน 3. Seamless Government รัฐบาลไร้รอยต่อ คือข้อมูลที่ผู้ใช้บริการกรอกจะถูกเชื่อมกับหลายหน่วยงาน เช่น สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง กระทรวงสาธารณสุข เพื่อตรวจสอบและอำนวยความสะดวก 4. Efficiency and Transparency ประสิทธิภาพและความโปร่งใส ข้อมูลของผู้เดินทางจะถูกบันทึกในระบบดิจิทัลที่ตรวจสอบได้ โดยไม่ต้องผ่านการเขียนหรือการเก็บเอกสารที่อาจสูญหาย เป็นการลดต้นทุนการใช้กระดาษและลดข้อผิดพลาด 5. Innovation from Crisis นวัตกรรมที่เกิดจากวิกฤต ระบบ Entry Thailand มาจากความต้องการคัดกรองของผู้เดินทางในช่วงโควิด-19 จนนำไปสู่การพัฒนาเป็นระบบถาวร อย่างระบบ Thailand Digital Arrival Card ในปัจจุบัน 6. Security and Public Health and Integration โดยระบบนี้ช่วยตรวจสอบข้อมูลของผู้เดินทาง เพิ่มความปลอดภัยและรองรับมาตรการสาธารณสุข ทำให้การบริการภาครัฐมีประสิทธิภาพมากขึ้น และสอดคล้องกับแนวคิดระบบราชการ 4.0 ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นของนวัตกรรม Entry Thailand 1. ทำให้มีระบบดิจิทัลแพลตฟอร์มที่สามารถอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ในการเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศ ที่มีการบูรณาร่วมกันระหว่างกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา กับหน่วยงานภาครัฐที่ให้บริการนักท่องเที่ยวที่ครอบคลุมในหลายมิติ 2. ระบบ Entry Thailand ตอบโจทย์พฤติกรรมของผู้รับบริการโดยอาศัยการส่งเสริมการท่องเที่ยว เพื่อกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวมีความต้องการเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย ด้วยการพัฒนาระบบให้มีความครอบคลุมการท่องเที่ยวในทุกมิติ ทั้งมิติในด้านความสะดวกของการใช้บริการแหล่งท่องเที่ยวและสินค้า หรือการบริการทางการท่องเที่ยวมิติด้านความสะดวกในการเข้าถึงข้อมูลความปลอดภัยในการเดินทางท่องเที่ยว และมิติความสะดวกในการชำระสินค้าและบริการทางการท่องเที่ยว 3. การบริการนักท่องเที่ยวในมิติต่างๆ รวมอยู่บนเว็บไซต์ Entry Thailand ครบจบในที่เดียว จึงง่ายต่อการเข้าถึงการท่องเที่ยวที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรม การท่องเที่ยวเชิงธุรกิจ การท่องเที่ยวสำราญทางน้ำ และการท่องเที่ยวเชิงความงามและแพทย์แผนไทย เป็นต้น วิพากษ์ จากการศึกษาการพัฒนาระบบ Entry Thailand ของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาในการให้ข้อมูลเกี่ยวกับมาตรการและขั้นตอนการเดินทางมาที่ประเทศไทยในช่วงโรคระบาดโควิด-19 และยังถูกพัฒนาเป็นแพลตฟอร์มกลางในการอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวแบบครบวงจรในปัจจุบัน จะเห็นได้ว่าแพลตฟอร์มนี้เป็นตัวอย่างที่สะท้อนถึงการปรับตัวของหน่วยงานรัฐต่อสถานการณ์การเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ซึ่งเริ่มต้นในฐานระบบการให้ข้อมูลและอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ก่อนจะพัฒนามาเป็นแพลตฟอร์มกลาง จุดแข็งที่เห็นได้ชัดคือ การเชื่อมโยงข้อมูลและการบริการจากหลายหน่วยงานเข้าสู่ระบบเดียว ทำให้ผู้ใช้บริการไม่ต้องเสียเวลาในการค้นหาข้อมูลจากหลายแหล่ง อีกทั้งยังเข้ากับแนวคิด Easy of Travel ที่มุ่งลดขั้นตอนการเดินทาง และเพิ่มความสะดวกสบาย และเป็นนวัตกรรมเชิงบวก แต่ก็ยังมีข้อจำกัดที่ต้องพิจารณา โดยเฉพาะปัญหาด้านความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว ซึ่งยังคงเป็น pain point ที่สำคัญของการท่องเที่ยวไทย แม้ว่าระบบจะสามารถรวบรวมข้อมูลและบริการได้อย่างครอบคลุม แต่การแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้าง เช่น การป้องกันอาชญากรรม การควบคุมทัวร์เถื่อน การจัดการโครงสร้างพื้นฐานด้านความปลอดภัย ยังคงต้องอาศัยความร่วมมือกันของหลายหน่วยงาน ซึ่ง Entry Thailand ไม่สามารถตอบโจทย์ในเชิงปฏิบัติได้เต็มรูปแบบ นอกจากนี้ความไม่พร้อมในด้านเทคโนโลยีในบางพื้นที่ และความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงการบริการดิจิทัลของนักท่องเที่ยวบางกลุ่ม ก็เป็นอุปสรรคที่แพลตฟอร์มนี้ยังไม่สามารถสร้างประโยชน์ได้อย่างเท่าเทียม ขณะเดียวกัน ปัญหาการเอาเปรียบนักท่องเที่ยวของผู้ประกอบการ ก็ยังเป็นสิ่งที่ระบบออนไลน์ไม่สามารถแก้ไขได้ หากไม่มีการบังคับใช้กฎหมายที่จริงจังและการกำกับดูแลที่เข้มแข็งจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยสรุป Entry Thailand ถือเป็นนวัตกรรมที่ช่วยยกระดับคุณภาพการให้บริการด้านการท่องเที่ยวของประเทศไทยในเชิงการให้ข้อมูลและความสะดวกสบาย แต่การที่จะทำให้แพลตฟอร์มนี้ตอบโจทย์ได้อย่างครบถ้วน จำเป็นต้องมีการพัฒนาต่อไป พร้อมกับการเสริมสร้างมาตรการด้านความปลอดภัย การประสานงานระหว่างหน่วยงาน และการสร้างความเชื่อมั่นแก่นักท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่อง จึงจะสามารถสร้างความได้เปรียบเชิงแข่งขันให้กับประเทศไทยได้อย่างยั่งยืน ข้อเสนอแนะ 1. ควรมีการรองรับภาษาหลาย ๆ ภาษา เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่ไม่สามารถอ่านภาษาอังกฤษได้ 2. ควรมีการพัฒนาและอัปเดตระบบนวัตกรรมหลังการระบาดของโรคโควิด-19 ให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้รับข้อมูลข่าวสารที่เป็นปัจจุบันที่สุด 3. ผู้พัฒนานวัตกรรมควรทำแอปพลิเคชันให้นักท่องเที่ยวเพื่อลดขั้นตอนในการหาข้อมูลที่ซับซ้อน 4. ควรเชื่อมโยงเข้ากับบริการสาธารณะภายในประเทศ โรงแรม และสถานที่พักอื่น ๆ 5. ควรเพิ่มความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือ ระบบควรมีมาตรการป้องกันข้อมูลนักท่องเที่ยวเพื่อไม่ให้รั่วไหล และสร้างความมั่นใจความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว 6. ควรจะมีช่องทางให้กับนักท่องเที่ยวได้แสดงความคิดเห็น หรือรายงานปัญหาเพื่อนำปัญหาไปพัฒนาระบบให้ดียิ่งขึ้น 7. พัฒนาระบบนำทาง เชื่อมต่อกับ Google Maps แนะนำสถานที่ท่องเที่ยว ร้านอาหาร หรือร้านท้องถิ่นให้กับนักท่องเที่ยวหรือกิจกรรมที่จะจัดในเร็วๆนี้